สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสีเทาที่ลูกค้าเห็นตรงหน้านี้นะคะ จะเป็นรุ่น Raptor นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี Command Grey นะคะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 1,954,000 บาทเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นสี Command Grey นะคะ ลูกค้าจะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาท มาชมกันว่าเดิมๆของเจ้าตัวนี้มีอะไรกันบ้าง อย่างแรกที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีช่อง 3 จุดแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถไปติดไฟเพิ่มได้นะ แล้วก็ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นเหมือนรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ ไว้ระบายความร้อนได้ดี ส่วนตัวกันชนหน้าของเขาก็จะเป็นกันชนหน้าสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย เซ็นเซอร์เขามีมาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะเป็นไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านนี้นะคะ มาชมที่ไฟกัน ตัวไฟ C-cam ที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้จะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ เป็นไฟอัจฉริยะก็คือไฟลูกแก้วนั่นแหละ ตัวไฟลูกแก้วของเขาจะสามารถ ปรับทิศทางได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมมันจะหมุนเวลาเราเปิดนะ ก็คือเวลาถ้าลูกค้าสวนมากับรถคันหน้าอย่างเงี้ย ไฟมันก็จะตบลงเอง แต่ถ้าอยู่ในมุมอับนะ มันก็จะเปิดไฟให้เองอัตโนมัติ จะเป็นไฟอัจฉริยะนะ ตัวฝากระโปรงของเขา นี่ เขาจะมีรูระบายตรงนี้นะคะ อันนี้ของแท้เลยนะ ไม่ได้ตกแต่งใดๆ ตัวซุ้มล้อของเขาก็ให้มาซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่เป็นซุ้มล้อ เดียวกันเลยกับตัวด้านหน้านะ เชื่อมกันเลยเห็นไหม เป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็ตัวแม็กยางของเขาจะเป็นยาง BF Goodrich นะคะ ตัว นี้จะเป็นยาง All Terrain นะคะ แล้วก็ตัวสเปคยางจะอยู่ที่ 285/70 R17 นะ ให้ยางขนาดใหญ่มากๆเลยเห็นไหม พร้อมลุย มาชมด้านข้างกันค่ะ ตัวด้านข้างหูกระจกของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาชมด้านข้างกัน ตัวบันไดข้างของเขาก็จะเป็นบันไดข้างนี่แบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างแบบว่าของตัวเก่านะคะ เพราะว่าตัวใหม่จะเป็นผิวสัมผัสอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวเดิมเลยนะ ของตัวเบนซินนะ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแผ่นทรายอะผิวสัมผัสเหมือนทราย เวลาลูกค้าเปิดรถนะคะ ก็จะมีนี่กุญแจในมือระยะใกล้ ก็คล้องมือแบบนี้ได้เลยเห็นไหม มันก็จะ หูกระจกก็จะเปิดให้อัตโนมัติ ถ้าหูกระจกเปิดอยู่แปลว่ารถไม่ได้ล็อก ห้องโดยสารด้านในนะคะ ก็จะตกแต่งด้วย สีแดงนะ จะเป็นสีแบบว่าแดงอมส้มอะเนาะ ตัวคอนโซลหน้าของเขานี่ ก็จะมีที่วางแก้วมาให้อยู่ทางด้านนี้ ช่องวางของก็จะให้มาทั้งหมด 2 ช่องนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้ ไฟ ambient light ที่ลูกค้าเห็นนะ ก็จะเป็นแบบสีแดงเลยเมื่อกี้ แล้วก็ตัวเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะ captain seat แบบนี้เลย มีสลักคำว่า Raptor นะคะ เป็น signature ของเขาเลย แล้วก็ตัวจอของเขา ก็จะมีตกแต่งด้วยสีแดงตัดกับสีดำนะ ตัวพวงมาลัยของเขาก็จะเดินด้ายสีแดงด้วย ก็จะทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ตัวเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า มาเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กด Engine Start ได้เลยอุ้ยเสียงท่อดังมาก จะบอกว่ารถคันนี้นะคะสามารถปรับพวงมาลัยได้ 3 ระดับนะคะ แล้วก็สามารถปรับโช้คได้ 3 ระดับ ส่วนเสียงปรับได้ 4 เสียง นี่ดูจากโหมดได้เลย เดี๋ยวปาจะเข้าเสียงโหมดบาฮาให้ดูนะคะว่าเสียงมันหล่อขนาดไหนอ่ะ นี่ คือเสียงแบบเท่มาก โคตรจะซิ่ง <laughs> หยอกหยอกอันนี้นะคะก็จะมีโหมดเงียบด้วย แล้วก็จะมีโหมดปกติมาให้นะคะ โหมดปกติจะเสียงประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดสปอร์ต โอ้ย นี่นะคะ ปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับนะ ตัวนี้สามารถปรับ 4 High 4 Low จากทางด้านนี้นะได้เลยนะคะ โหมดการขับขี่ แล้วก็ที่สำคัญเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มาชมห้องโดยสารด้านหลังกัน ห้องโดยสารด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีแอร์หลังมาให้ แล้วก็สามารถเสียบปลั๊กชาร์จได้เลยนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็น Type C USB นะคะ ลูกค้า สะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องแย่งกันชาร์จ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฝาถังน้ำมันนะ ก็จะเปิดอย่างนี้ เปิดง่ายมาก สัญลักษณ์คำว่า Raptor นะคะ ตัวนี้จะเป็นเดิมๆที่ติดมาจากโรงงานเลยนะ ไม่ได้แบบตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็ตัวไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED แบบเต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ ตัวกันชนท้ายของเขาก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้ด้วย แล้วก็จะมีห่วงลากจูนมาให้นะคะ อันนี้เป็นเดิมๆเลย จะบอกว่าตัวโรลเลอร์ของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นคันสุดท้ายนะ จะบอกว่าหายากมาก ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้สามารถแคปออกมาส่งมาให้ปายดูได้เลย แล้วก็นี่จะเปิดอย่างนี้นะคะ เปิดจากทางด้านนี้เลย เปิดด้วยกุญแจ ปกติโรลเลอร์จะมีกุญแจแยกนะ แต่ตัวนี้สะดวกมากอยู่ทางด้านนี้เลย เห็นไหม เหลือคันสุดท้ายแล้วลูกค้ารีบมาเอาสัญลักษณ์คำว่า Raptor ทางด้านนี้นะคะ เป็นอะคริลิกเดิมๆจากโรงงาน ประมาณนี้ ตัวนี้รับประกัน 5 ปีเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ตัวโรลเลอร์ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่น Raptor นะคะ หรือรถ 7 ที่นั่งนะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ทางไลน์ด้านล่างที่ปายทิ้งไว้ให้ หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ รีบด่วนๆเลยตัวนี้ คันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ